วันนี้เป็นวัน แม่แห่งชาติ ไปถือเอาวัน เกิด ของพระพันปี เป็นท่านเป็น พระราชินีของในหลวงองค์ก่อนนะเดี๋ยวคนจีนไม่รู้จัก ทำท่านทำประโยชน์นะให้บ้านเมืองมากมายเหลือเกิน ตามเสด็จ ในหลวงองค์ก่อนไปทุกหนทุกแห่ง คนไทยยุคก่อนลำบากมากก็คล้ายๆคนจีน มันช่วง สงครามโลกผ่านสงครามมา ผู้คนอดอยากยากจน เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรนี่เยอะแยะไปหมด ในหลวง กับพระราชินีท่าน ออกไปตามชนบท ไม่ใช่พระเจ้าแผ่นดินไม่ใช่พระราชินีที่อยู่ในวัง ออกไปตามป่าตามเขาไปช่วยชาวบ้านพัฒนา สร้างแหล่งน้ำสร้างป่า มันเกิดความวุ่นวาย เกิดสงครามเกิดอะไรนะก็ไปดูแลทหาร ดูแลชาวบ้าน ได้รับผลกระทบ ตอนที่เขมรแดงไล่ฆ่าคนเขมรไปหลายล้านคน คนเขมรหนีตายเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยเป็นล้านเลย พระพันปีนะท่านก็ไปช่วยนะ จัดที่พักให้ ให้อาหารให้ที่พักให้มีหมอดูแลรักษาให้ ในท่านใจกว้างไม่ได้ ว่าทอดทิ้ง คนไหนเข้ามา ในเมืองไทยตกระกำลำบากมาท่านก็ช่วย น่าเสียดายว่า คนเขมรไม่รู้เรื่องพวกนี้แล้ว รัฐบาลเขาปิดไม่ให้คนเขมรรู้ ไม่รู้ว่าเวลาลำบากนะ พระเจ้าแผ่นดินพระราชินี คือคนไทยให้ช่วยขนาดไหน ทุกวันนี้ก็ถูกสอนให้เกลียดกัน เพราะขาดการศึกษา ไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์ ตอนนี้ท่านอายุมากนะเก้าสิบแล้วเก้าสิบกว่าปี อายุมาก ถ้าเก็บตัวอยู่ คนดีนะ ทำความดีมาตลอดชีวิตนะ คนไทยเราก็เลยยกย่อง ถือว่าท่านเป็นแม่แห่งชาติ ที่จริงสถาบันกษัตริย์ ของคนไทยนะกับคนไทยนะใกล้ชิดกันนะผูกพันกัน สมัย ในหลวงองค์ก่อนนะ คนไทยเรียกแม่ของท่านนะ ว่าสมเด็จย่า เรียกเป็นย่านะ ท่านก็ชอบ คนเรียกท่านเป็นย่า คนรุ่นหลังๆบางทีมัน ไม่ได้เรียนไม่ได้รู้นะเด็กรุ่นหลังนะบางทีมันเกิดมาในยุคที่สบายแล้ว เลยไม่รู้ว่าคนรุ่นก่อนนะหรือพระเจ้าแผ่นดินแต่ก่อนนะทำงานหนักขนาดไหน เลยไม่ได้สำนึกในบุญคุณนะทุกวันนี้เขาพยายาม เลิกไม่เรียนประวัติศาสตร์ไม่อยากให้คนรู้ คนจะได้เชื่อแต่นักการเมือง เนี่ย สังคมมันเป็นอย่างนี้นะโลกมันก็เป็นอย่างนี้นะ คนมันก็หิวแต่ผลประโยชน์ ไม่มีความกตัญญู คนที่มันไม่กตัญญูก็คือคนที่มันเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่ตัวไปอยู่ที่ไหนนะก็ทำที่นั่นวุ่นวาย นี่พวกเรายังดีนะพวกเรา ยังมีศาสนาพุทธอยู่ ศาสนาพุทธสอนเราว่าไม่ให้เห็นแก่ตัว เพราะเวลาเห็นแก่ตัวนะมันจะ แย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่าง ก็กระทบกระทั่งเกิดความรุนแรงกัน ความเห็นแก่ตัวนั้นเป็น จุดสำคัญเลยที่ทำให้สังคมวุ่นวาย คนใน บ้านเดียวกันนะแค่คนหนึ่งเห็นแก่ตัว พี่น้องพ่อแม่อะไรนี้ที่อยู่ด้วยกัน ก็ลำบาก ในหมู่บ้านมีคนเห็นแก่ตัวใช่ไหม คนอื่นก็ลำบาก ในประเทศมีคนเห็นแก่ตัวก็ลำบากนะระหว่างประเทศมีประเทศที่เห็นแก่ตัว ประเทศอื่นก็ลำบาก พระพุทธเจ้าสอนเรานะไม่ให้เห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัว จิตใจเรายิ่งหยาบคาย ชั่วร้ายมากขึ้นมากขึ้น ท่านสอนเราให้มีความเมตตากรุณา ไม่เห็นแก่ตัว ความเมตตาคือ การมองคนอื่น ด้วยความรู้สึกที่เป็นมิตรไม่ใช่ด้วยความเกลียดชัง ทุกวันนี้มีแต่พยายามยั่วยุให้เกลียดชังกัน สังเกตที่ใจเรานะถ้าใจเรา เกลียดชังใครขึ้นมาสักคนนะใจเราร้อน ถ้าใจเราไม่เกลียดชังใครนะเห็นใครเราก็มองเขาด้วยความรู้สึกเป็นมิตร ใจเราร่มเย็นใจเราสงบร่มเย็น ไม่เฉพาะคนนะกษัตริย์ก็เหมือนกันนะ เมื่อก่อนหลวงพ่ออยู่เมืองกาญนะ นั่งสมาธิอยู่ งูเห่ามา มาเลื้อยอยู่ ห่างสักคืบหนึ่ง ข้างหน้า งูมันก็ไม่ทำอะไรนะ เราก็ไม่ได้ทำอะไรมัน มันมีความรู้สึกเป็นมิตรกัน เราไม่ได้เกลียดมันนะมันก็เลยไม่กลัวเรา เนี่ยกษัตริย์เดรัจฉานนะมันยังรับรู้ได้ ถึงความเมตตากรุณา แต่มนุษย์เนี่ยนะที่ว่าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ ไม่รู้ ถึงความเมตตากรุณานะ หลวงพ่อเห็นสัตว์อยู่สองอย่างนะ ที่แผ่เมตตาให้แล้วมันไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ ชนิดที่หนึ่งคือควาย ชนิดที่สองคือคน แปลกไหม <laughs> จิตใจคล้ายๆควาย ควายมันดื้อมันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะ แต่วัว วัวนี่รับกระแสเมตตาง่ายนะ มันจะใจดีอ่อนโยนกว่า งั้นพยายามพัฒนาใจของเรานะ พัฒนาใจที่มีความเมตตา ให้เกิดขึ้น จิตใจเราจะร่มเย็นเป็นสุข อะไรที่มันจะมากระตุ้นนะให้เราเกลียดคนอื่นอะไรนี่ก็เลี่ยงซะ ไม่ไปสนใจ อะไรที่เราสัมผัสแล้วเรารู้สึกร่มเย็นเป็นสุขนะเราก็สัมผัสอย่างนั้น อย่างทุกวันนี้ในเมืองไทยนะมีข่าว คนอายุให้เกลียดพระมันมีพระไม่ดีอยู่กลุ่มหนึ่ง อย่างมากก็ระดับร้อย ไม่ดีร้อยกว่าคน แล้วคนก็สอน บางคนก็ยั่วยุ ให้คนเกลียดพระอะไรอย่างนี้ พระไม่ได้ไปเกลียดพวกนี้ด้วยหรอกนะ เพราะพระมีความสุข ร่มเย็น ให้คนที่ใจไม่มีความเมตตา นี่ก็โจมตีคนอื่นง่ายๆนะ อย่างไปดูรายการข่าวรายการทีวีอะไรเงี้ย รายการ เชิญคนมาพูด เชิญคนหยาบคายเชิญคนรุนแรงมาพูดอะไรเงี้ย มันเรียกเรตติ้งดี คนอ่านไอ้คนได้เห็นนะ รายการแบบนี้นะ เห็นเป็นหมื่นเป็นแสนคนนะโทสะเกิดขึ้นทั้งนั้นเลย พวกนี้ทำบาปหนักนะ มันกระตุ้นกิเลสของคนที่ยังไม่มีกิเลสให้เกิดกิเลส ทำคนที่มีกิเลสแล้วให้แรงขึ้น ทำจิตของคนซึ่งร่มเย็นเป็นกุศลนะให้เสื่อมไป ทำกุศลทั้งหลายให้มันไม่เกิดขึ้นไม่เจริญขึ้น เนี่ยเป็นการทำความชั่วนะ ความชั่วทำให้ คนโกรธกันเกลียดกัน คนจัดรายการอย่างนี้อันตรายนะอันตรายบาปมากไม่รู้ตัวคิดว่าเรตติ้งดีรายได้ดี มองผิวเผิน เมื่อในเรื่องอะไรที่เราไปดูแล้วนะใจเรากิเลสแรงขึ้นนะเราเลี่ยงอย่าไปดูมัน เรื่องอะไรที่เราดูแล้วจิตใจเราร่มเย็นเป็นสุขนะเกิดความเมตตากรุณานะก็ดูอย่างนั้นมีให้ดูเยอะแยะเลยทุกวันนี้ มีคลิปหมาคลิปแมวอะไรอย่างนี้นะ ดูดี ดูแล้ว ขำๆดูแล้วสบายใจ รู้จักเลือกเสพนะ เลือกเสพสิ่งที่มันร่มเย็นนะ อะไรที่เร่าร้อนก็เลี่ยงเลี่ยงใช่อย่าไปสนใจมัน โลกข้างนอกมันร้อนเต็มทีแล้ว อย่าให้ความร้อนนั้นลามเข้ามาถึงโลกภายในคือจิตใจของเรา ทุกวันตื่นขึ้นมานะไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตา แผ่เมตตา ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุข สัตว์ที่มีความทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ สัตว์เหล่าใดนะ อยู่กับสิ่งที่ดีที่งามแล้วก็อย่าไปพลัดพรากจากสิ่งที่ดีที่งาม ให้สัตว์ทั้งหลาย สร้างคุณงามความดีให้มากขึ้น การที่เราแผ่เมตตาอย่างนี้ บางคนบางกลุ่มรับได้ สัตว์บางชนิดรับได้ จิตใจเขาร่มเย็นนะ คนบาป รับกระแสเมตตาไม่ได้ อันนั้นเรื่องของเขา หน้าที่ของเราคือพัฒนาจิตใจที่มีความเมตตาเนี่ยให้เกิดขึ้น ส่วนคนอื่นจะรับกระแสความเมตตาของเราได้หรือไม่ได้เป็นเรื่องของเขา คล้ายๆเราทำ หน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแค่นั้นพอละไม่ต้องหวังผล อย่างคนที่ว่ามันรับความเมตตาไม่ได้คือพวกคนพาล ใครเขาทำดีด้วยแค่ไหนมันก็ไม่รู้เรื่อง จะเอาแต่ผลประโยชน์เฉพาะหน้า งั้นคนพาลนะมันรับกระแสความเมตตาของเราไม่ได้ แต่มันเรื่องอะไรเราจะไปเร่าร้อนตามมันไปด้วยนะ เขา จิตเขาเป็นอกุศลมันก็เรื่องของเขา จิตของเราแหละพัฒนาให้มันเป็นกุศลให้ได้ นี่ถ้าเรา ทุกวันนะแผ่เมตตาเรื่อยๆไป นึกถึงนะให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขนะที่มีทุกข์ขอให้พ้นทุกข์ นึกเรื่อยๆ มันเป็นกรรมฐานตัวหนึ่งนะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือสมาธิ จิตเราจะสงบ อย่างถ้าเราชำนิชำนาญ ในเมตตาสมาบัติ เมตตาสมาบัตินะ เวลาเราจะทำสมาธิ ไม่ต้องพุทโธพุทเธออะไรไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะ นึกแผ่เมตตาในใจเราแผ่ไปเรื่อยๆจิตรวมปั๊บนะ จิตเข้าถึงอรูปฌานนะ เข้าไปสูงเลย สงบร่มเย็น เวลาทรงอยู่ในสมาธิของความเมตตา ร่มเย็นมาก พอถอยออกมานะใจเราก็ยังร่มเย็นไปอีกนานเลย ครูบาอาจารย์หลายองค์นะ ที่เครื่องอยู่ของท่านคือเมตตา ท่านมีเมตตา อย่างหลวงปู่เทศอะไรเงี้ย ความเมตตาของท่านสูง หลวงปู่ขาวเงี้ยความเมตตาสูง ความเมตตาของระดับครูบาอาจารย์นะท่านเรียกเมตตาอัปปมัญญา คือเมตตาทั่วถึงไปหมดเลย ไม่เลือก มิตรหรือเลือกศัตรู ไม่เลือกคนดีหรือคนชั่วอะไรท่านเมตตาเสมอกันไปหมด อันนั้นเรียกว่าเมตตาอัปปมัญญานะกว้างขวางไม่เฉพาะเจาะจง กระแสพลังของความเมตตานี้มหาศาลมากนะ ไม่เฉพาะคนที่เข้าใกล้ที่จะรู้สึกร่มเย็นด้วย คนนึกถึงก็ร่มเย็นแล้ว แค่เรานึกถึงท่านเราก็ร่มเย็นแล้ว ลองไปหารูป หลวงปู่ขาวมาดูนะลองไปดูดูรูปท่านก็ได้ ดูรูปท่านแล้วทำใจสบายๆนึกถึงท่านนะ เราก็จะรับกระแสเมตตาของท่านได้ถึงท่านมรณภาพไปแล้วเราก็ยังรับได้ เพราะพลังงานที่ดีของท่านนะครอบโลกครอบจักรวาลอยู่ งั้นพวกเรานะ อย่าทำใจของเราให้ตกต่ำ อย่าเสพข้อมูลที่ทำให้ใจเราแย่ลง รายการโทรทัศน์อะไรเงี้ยรายการด่ากันไปด่ากันมา เสียเวลา ฟังแล้วร้อน ฟังธรรมะฟังอะไรที่มันร่มเย็น แล้วก็นึกถึงคนอื่นนะ อย่างเราเคยเกลียดใครสักคนนึงมากๆนะเกลียดมากนะ นึกถึงทีไรก็โกรธอะไรนี้ เวลาเรามาเจริญเมตตาเราก็นึกถึงเขาใหม่ ทำไมเขานิสัยไม่ดี เขาไม่รู้ผิดชอบชั่วดีนะ จิตใจของเขาเร่าร้อนเขาไม่มีความสุข ดูไปนะเขาไม่มีความสุขเขาน่าสงสาร พอใจเรารู้สึกเขาน่าสงสารนะให้ความโกรธในใจเราหายทันทีเลยนะ สิ่งที่แทนที่คือความเมตตาความกรุณา ให้ลองไปทดลองดูก็ได้นะเจริญเมตตาเนี่ย ทีแรกก็เมตตา คนใกล้ๆตัวเราก่อน ต่อมาก็เมตตาคนที่เราเกลียดนะ คนที่เราเกลียดนี่ทำไมเขาทำตัวอย่างนี้อะไรเงี้ยถ้าเรา พิจารณาให้ดีนะ เขาต้องเป็นอย่างนี้เพราะเขา อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี หรือเขาได้รับแต่ข้อมูลที่ไม่ดี หรือจิตใจของเขาหยาบกระด้างจิตใจที่หยาบกระด้างหรือจิตใจที่อ่อนโยนเนี่ยสะสมนะ ข้ามภพข้ามชาตินะ อย่างคนใจบาปนะ ชาติหน้ามันก็ใจบาป โอกาสพัฒนาให้จิตใจสูงขึ้นนะยากมาก มีคนที่เขาระลึกชาติได้นะเขาระลึกไป บอกเวลาหมื่นปีนะ นิสัยคนยังแทบไม่เปลี่ยนเลยนะคนคนนั้นนะ เว้นแต่คนที่ปฏิบัตินะคนภาวนา คนที่ไม่ภาวนานะโอ้กี่ภพกี่ชาติมันก็แย่เหมือนเดิมแหละ เคยขี้โมโหมันก็ขี้โมโหอยู่งั้นแหละ เคยขี้โลภมันก็โลภอยู่งั้นแหละ แต่พวกเราภาวนานะเราค่อยๆลดละความเห็นแก่ตัว มีความรู้สึกที่ นุ่มนวลอ่อนโยน ต่อคนอื่นต่อสัตว์อื่นเนี่ยค่อยๆฝึกของเราไป ใจของเราก็จะค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้น เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ใช้เวลานะอันนี้ต้องใช้เวลาค่อยๆปรับ จิตใจของเราขี้โมโหอะไรอย่างนี้ค่อยๆฝึก โกรธไปมันได้อะไรขึ้นมาโกรธไปก็ไม่เกิดประโยชน์ คนแรกที่เดือดร้อนก็คือตัวเราเองที่โกรธ คนที่เราไปโกรธเขา เขาก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไร เราก็ไม่มีประโยชน์อะไร ค่อยๆทำไปนะค่อยๆฝึกไป พอใจเราร่มเย็นแล้วมันมีความสุขนะ มันเป็นการทำสมถะกรรมฐานอย่างหนึ่ง การเจริญเมตตาเนี่ยเป็นการทำสมถะกรรมฐาน พอใจเราสงบร่มเย็นแล้วเนี่ย เราก็มาพัฒนาไปสู่วิปัสสนากรรมฐาน ใจเราร่มเย็นเรารู้ว่าขณะนี้ใจเราร่มเย็น เราก็จะเห็นนะความร่มเย็นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ใจเราเฉยๆเราก็รู้ไปตอนนี้ใจเราเฉยๆเราก็จะเห็นความรู้สึกเฉยๆเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เรามาแผ่เมตตาอีกใจเราร่มเย็นอีก มันร่มเย็นอยู่ชั่วคราว เดี๋ยวมันก็หาย ไม่ร่มเย็น ก็จะเห็นนะทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าดีแค่ไหนนะ สุดท้ายก็ไม่เที่ยง อย่างเราเจริญเมตตาจิตเราสงบจิตเราสุขนี่เป็นสมถกรรมฐาน แล้วเราก็ดูไปจิตที่สุขจิตที่สงบก็ไม่เที่ยง นี่เป็นวิปัสสนากรรมฐาน ฝึกเรื่อยๆไปเราก็จะเห็นนะ ทุกอย่างทั้งดีและชั่ว เกิดแล้วดับทั้งสิ้น ต่อไปใจเราจะเป็นกลาง ต่อทุกสิ่งทุกอย่าง เวลา ความดีเกิดขึ้นในใจเรา แต่เราก็เป็นกลางเวลากิเลสเกิดขึ้นในใจเราใจเราก็เป็นกลางไม่โกรธไม่เกลียดกิเลสนะ แต่ไม่ถูกมันครอบงำ กิเลสก็เหมือนลมพัด พากลิ่นเหม็นๆมาที่เรา เราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เดี๋ยวเดี๋ยวกลิ่นเหม็นนั้นก็ผ่านไป เวลา กลิ่นหอมผ่านมาเนี่ยหัวใจเรามีบุญมีกุศล กลิ่นหอมผ่านมาเดี๋ยวลมก็พัดกลิ่นก็หายไป เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่คำว่าเกิดแล้วก็ดับ เนี่ยตรงนี้ถึงขั้นของการเจริญปัญญา ถึงขั้นการทำสมถะนะ มีวิธีการเยอะแยะ การเจริญเมตตาก็เป็นหนึ่ง ในหลายสิบวิธี ตอนนี้ที่เน้นให้เจริญเมตตานะเพราะว่าโลกนี้เร่าร้อนไปหมดแล้ว มีแต่คนเห็นแก่ตัวเบียดเบียนกันนะ พยายามฝึกใจให้มีเมตตานะ เราจะมีความร่มเย็นอยู่ท่ามกลาง สิ่งแวดล้อมที่เร่าร้อน เราไปแก้โลกทั้งโลกไม่ได้ แต่เราแก้ที่ใจเราได้ โลกมันเร่าร้อน แต่ความเร่าร้อนมันอยู่ที่โลก ความร่มเย็นมันอยู่ในใจเราความร้อนมันมาไม่ถึงใจเรา ให้ฝึกจิตให้ดีนะ แล้วเราจะ มีชีวิตที่คุ้มค่า คนเราก็มีอายุเท่าไหร่กันนะเจ็ดสิบแปดสิบปีร้อยปีอะไรไม่นานก็ตาย ทำไมเราจะต้องใช้ชีวิตให้หมดเปลืองไปกับความเร่าร้อน ชีวิตของคนไม่ได้ยืนยาวอะไร ถ้าเราอยู่กับความร่มเย็นเป็นสุขนะ มันคุ้มค่าที่เราเกิดมานะ เกิดมาทั้งทีจะอยู่ได้กี่ปี แล้วทำไมจะต้องอยู่กับแต่สิ่งที่สกปรก มาพัฒนาใจของเรานะ ใจของเราร่มเย็นแล้ว คุ้มค่าที่เราเกิดมา ยิ่งถ้าเราสามารถเจริญวิปัสสนาได้ ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงได้นะ ชีวิตเราเพอร์เฟกต์แล้ว เป็นชีวิตที่มีคุณค่ามากที่สุด เราก็ต้องเลือกเอานะ เราจะใช้ชีวิตอย่างชั่วร้ายหรือจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่านะ อยู่ที่การกระทำของเราเอง การกระทำเรียกว่ากรรม เราทำกรรมที่ดีนะอย่างเจริญเมตตาเป็นกรรมที่ดี เจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยยิ่งเหนือดีขึ้นไปอีกเป็นกุศล เหนือกว่าบุญอีก ฝึกนะ อย่ายอม จมอยู่ในความทุกข์นิรันดร วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้พอนะ เหลือเวลานิดนึง คนไทยเรา ช่วยกันอธิษฐาน ส่งกระแสของความเมตตาส่งกระแสของความรักนะ แล้วส่งกระแสของบุญกุศลเราไปถวายพระพันปี เราตอบแทนบุญคุณของท่านด้วยการเป็นคนดีแล้วก็ส่งความปรารถนาดีไปให้ท่าน ทำไปสักห้านาทีก็ยังดี พอสมควรนะ